My life be like, yeah. My life be like, yeah.
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยฮะ
ยิงกันเลย
ไม่มีใครกล้าโผล่ มีการยิงแล้วเลย ยิงขู่หรือเปล่า
กระสุนไม่ได้เข้าใกล้ยิงขู่ด้วย ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
โยโยโยครับ
พี่เทคนิคการบักต้นไม้ไม่เกี่ยวใช่ไหม บักต้นไม้แบบยืนขึ้นไปบนต้นไม้
ตลกแล้วไม่เอาไม่เอา
ยิงเว้ยยิงเว้ย
เอิร์ธไม่สวนได้เหรอเอิร์ธไม่สวนไหนเหรอฮะ
มันยังไม่เห็นตัวผมเลยว่า พี่น่าจะรู้ว่าผมใช้ลูกอะไรอยู่
กะเผด็จศึกใช่ไหม
ใช่
ดูคนเลยนะ
วันก็ยิงขู่เรื่อยๆเลยนะ
น้องวันวาน
ตัวที่อยู่เฟซบุ๊กเนี่ยนะเฟซอะ
เฮ้ยใครชวนผมเข้ากลุ่มด้วยไม่รู้อ่ะ
ผมเฟซบุ๊กผมชื่อเฟซบุ๊ก
อย่าเพิ่งชวนอย่าเพิ่งชวน
14K เอาผมเข้าที่ด้วยดิผมไม่เล่นนะผมไม่ได้เล่นกิจกรรม
อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วอินฟราเรดแดงเข้าใกล้ผม
หรออยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ห่วงเรดาร์แหม
หาเจอหรือยังวะเนี่ย
ชวนแล้วชวนแล้ว
ผมคือ sniper พี่ ยิงอยู่ตรงไหนวะ
ซอมบี้วิ่งครับซอมบี้วิ่ง
เอ้าเจอเพลงคิลเลอร์
ใครไปวางไว้
น้องมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยจะแอบอย่างเดียวเลยไงยิงกันมาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ขู่ไว้ก่อน
<laughs>
ผมก็เห็นอ่ะ
หัวแม่งยังไม่โผล่เลยเห็นแม่งแล้ว
แต่เมื่อกี้ผมเห็นจริงไง อ้าวเฮียไปไหนกันเนี่ย
กูว่าวันนี้แม่งหากันทั้งวันแน่เลย <laughs>
เจอยังเจอยัง
เอิร์ธเอิร์ธโชว์ตัวหน่อยแล้ว
มาพี่
เออเออ เออหวานโดดรอดนะเออเออ
มันโดดอยู่เหรอทำไมยังมองไม่เห็นเหรอ
ก็เองไม่ขึ้นมา
เห็นกันไหมเนี่ย
เออผมมาเห็นพี่เอิร์ธแล้วนะแต่พี่เอิร์ธไม่ออกมา
โอ้ยจะพูดดิเฮ้ย
เหมือนเออเออเออ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ผมมาเห็นแล้วอยู่หลังเนินตรงนั้นใช่ป่ะ
รอซอมบี้ พี่เอิร์ธไม่โชว์ตัวเลยอ่ะโอ้
ไอเห็นไอเห็นอยู่
กูเห็นกูยิงแม่งแล้วนะเนี่ย
นิ่งไปไหนเดี๋ยวเก็บสไนให้ไม่เป็นไร
เออตายแค่เก็บสไนให้ สไนให้
บวกเลยรู้แล้วรู้รอดเออ
วัดฝีมือหน่อยฝีมือหน่อย
แน่
เนี่ยโอ้โหก็พี่เอิร์ธไม่ออกมา
ต้องเงียบต้องเงียบ sniper ต้องเงียบ ผมอาจจะอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ได้ตอนเนี้ย
เอ้ยผมเห็น <laughs> เห็นใครอยู่หลังเอิร์ธวะ
ดังไม่ได้ครับ
อ้าวลูกเบิ้ลอ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงไหนวะ
ลงยังลงยัง ลงยังลงยัง
โอ้ยเบ๊
ตาย
โอ
ตายยังตายยังตายยัง
้ อะไรวะไม่เห็นว่า
ตายยัง
เออไม่ได้เออเอิร์ธไม่ได้ยิงสักนัดเลยนะเว้ย
โอ้
ลูกเบิ้ลนะใช้มั่งก็ได้
เออโดนลูกเบิ้ลทีล่วงเลยนะ
นี่นะพี่ อ๋อ วะ เย้แพ้เลย
อ่า
เอ้ยผมคานอยู่เห็นไหมล่ะชุดพรางอ่ะ แล้วเมื่อกี้ใครบอกอยู่ข้างหล ผมหัน
เป็นไงน้องว่ามันโหดแล้วเนี่ย
มาเชิญชวนอะไรตอนกูอัดคลิปวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ลูกเบิ้ลพอดีอ่ะ
เอา2 ใน 3บาทน้องวันวาน
ใครที่อยู่แอร์พอร์ตชวนผมเข้าตี้
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมอาจจะเลิกแล้วเด็กผมไป ข้างนอกกับเพื่อน
อะไรวะ
นี่ไงชุดพรางโดเดเลยเนี่ย
ผมว่าพาไปพี่ใส่ชุดพรางพาย
4K ชวนนี่เข้าตี้หน่อยดิ
เอิร์ธชุด
เอิร์ธอีโมฮะโดน how to play ฮะ
ใครสตาร์ทอ่ะใคร
ไกลๆมันไม่เห็นยากนะ
ยิงเลยยิงเลย
โอเคเริ่มเลยเริ่มเลย
เอา
ที่เอิร์ธหันมาเจอผมยิงผมทำไงวะเนี่ย
ชนแดน แดนก็อยู่ในตีไม่ใช่หรอ
อยู่ในที่ฮะ
เจอว่าเจอว่า
อ๋อเฮียโหตกใจเห็นชุดพรางตัวเอง
จุดพรางทำผิดวะ
แล้วแกน่ะระวัง คนใน safe zone หนึ่งคน ใครไม่รู้
ไปว่า
ไปไหนแล้ววะ
ผม
มีใครอัพ
ตกใจทำไมไม่เข้าแคนสักทีวะเนี่ย
มันบอกรอ72 ชั่วโมง
อะไรสองฝ่ายแต่ไม่มีใครยังขยับ ไม่ตายผมพอจะรู้เลย
แดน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 มันยืนตรงนี้หน่อย
ตรงนี้แม่งระแวงเลย
ไม่จอยกรุ๊ปเหรอครับไม่จอยกรุ๊ปเหรอ
ตอนกูใครหัวกู
4K
4K ชวนหน่อยดิ
ซ่าอะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นต้นไม้
ทำไมไม่ให้นายเป็นหัวกูแทน
ยืนตรงพี่เนี่ยเห็น
โอเคโอเค
ใครวิ่งหนีอะไรอยู่ โอ้
ซอมบี้กันดิ
ซอมบี้เต็มเลย
เลยนะ
อ๋อ
จอยปุ๊บว่า
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกตอนไหน
26
แม่นะครับ
ระยะประมาณเท่าไหร่
วัดระยะวัดระยะ <laughs> ปีวัดระยะ
จะบอกนะไม่อยู่ต่อหน้ากันเลย
ไปไหนหนีไปไหนเฮ้ย ยิงดิยิงมัน
โยเห็นมึงวะ
มันเดินทะลุได้จะอ้อมทำไมวะ มันยิงมัน
โอ้ย
ถืออะไรมันซูมได้มั้งวะพี่ไม่ออกเหี้ยจะซูมอ่ะ
ซอมบี้เป็นดงอ่ะ
พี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 เว้ย
เออนี่รอตลอด
เดี๋ยวดีรอ
อยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวรอตาย
ครับ
ช่วย
เรดาร์นี่แดงนี่คือเหี้ยอะไรอยากจะรู้จัง
ก็รู้ได้ตัวหนึ่ง
เอาแบบคอบอยอะพี่วิ่งออกแม่ง3 วิเนี่ยหันไปแม่งแล้วแม่ง ไม่เจอเลย
มีใครกล้าโผล่เลย
โยหลุดหรือเปล่าไม่หลุดเลย
ไม่หลุด
เอาเลยเออเริ่มขยับเลย
รายการผมอยากดู
กิจกรรมนะผมยิงสไน
โดดบักขึ้นไม่ได้วะ
อ้าวโหด
เมื่อกี้ยังขึ้นได้
ยังไม่มีเสียงกระสุนเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ยใครกล้าออกไปเลยเนี่ยพี่พี่โลกัน โอ้โหพี่โลกัน เดินไปไหนไม่ได้เดินคือเห็นเลยอ่ะ
ย้ายไปได้ต้น
เออโยย้ายไปต้นหนึ่งเลย
เอาจริงอ่ะ
ไม่บอกว่าต้นไหน
มีใบมีใบ
ตอนนี้โยได้ย้ายไปต้นหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเอิร์ธยังไม่ย้ายสักต้นเลยครับ
<laughs>
เดินย้ายไงพี่
ยังปักหลักชุมนุมอยู่ที่เดิมนะฮะไม่ใช่
ถ่ายพี่ยังอยู่ต้นขวานะ
เอาละครับ
เอาเอิร์ธ
เกิดขึ้นไหม
เอิร์ธวิ่งเอิร์ธวิ่งวะเฮ้ยเอาเฮ้ยเจอกันแล้วเออ เออ
วะ
เย้
อ้าวโยนล่วง อ๋อ
แม่งกระโดดยิงแล้วมันเป้าเลยอ่ะ เป็น
ตัวแตกเลย
เก็บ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 
โอ้โหอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้ผมเนื้ออยู่ฝั่งขวาผมวิ่งมาฝั่งซ้ายแม่งเลย เจอ
พี่คานมาต้นหนึ่งแล้วจากต้นเล็กมาต้นใหญ่
โอ้พี่มีเนินนี่ว่าเพราะว่าทำไมมองไม่เห็น
พี่ปอนขอ M170
เนี่ย M107 เนี่ยของ คิวอ่ะ
พี่แบบพยายามผมไม่เก็บ โอ้มีกล้องแบ็คด้วย
พี่ปอนเก็บเลย
เย้ โดนยิงโดนตรงไหนอะพี่ทำไมนัดเดียวตายเลย
สองนัด
โอ้โหใช้พวกใช้มอนเตอร์ยิงกันไง
ใช้มอนเตอร์
ไม่ใช้มอเตอร์ไง
ไม่มีลูก
M107 นี่
ไอ้คิวมาดวลกูเปล่า
มาดิมาดิมาดิ
เอาเลยพี่
ยัดเลยนะยัดเลยนะ
เอาเลยนะ
เต็มที่เลยฮะ
เริ่มเลย
ไอฮิวเหรอ ยิงไอฮิวนะ ยิงรอแม่งก็เอาดิ
อ่าฮะเอิร์ธวิ่งล่อฮะวิ่งล่อตีนฮะ วิ่งล่อตีนฮะ
ไอฮิวไหนวะ
หาไม่เจอสิฮะ เนินมองไม่เห็นเนิน
มาที่บัก
วิ่งใหม่ดิ
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัส
มีวิ่งใหม่ด้วยนะ
มันติด
งั้นเดี๋ยวผมมาแล้วกันทัวร์ตอนไหนก็บอกแล้วกัน
ครับครับผม เผื่อด้วยฮะหิวอยู่ แต่กล้องหิวข้าวฮะ
น่าอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้น
จะบวกกันหรือไม่ตอนนี้จะบวกกันหรือไม่ นี้จะบวกกันหรือไม่ วันนี้คู่แข่งขันตื่นเต้นนะเนี่ย
ศึกระหว่างน้องชายพี่ชาย ถ้ากูมาหา
อยู่ไหนกันครับตอนนี้อยู่ไหน airport หรือเปล่า
ครับผมอยู่ airport ครับ
หรอ แก้ไม่ได้อ่ะ ไอช้างไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
อ่า เหมือนจะเจอกันแล้วเว้ย
มันไม่จะไม่
แล้ว
ไม่จุดนี้
จะมาจะมวยจะคุยหรือเหล็กฮะเอาฮะ เอ้ยเอ้ยฮิวหันดูแลฮิว
เอ้ยอย่าบอกอย่าบอก
จะมาจะมวยจะคุยจะเหล็กเหรอ
ไม่วะ
กูว่าเป็ดไอเอิร์ธแน่เลย ดูจาก
อยู่ตรงผมไม่เห็นอย่างชัดอะตอนนี้ อยู่นี่เห็นอย่างชัดเลยอะ
โยโย่เต้นอยู่บนต้นไม้เว้ยโย่ น้องชายโก <laughs> แต่ละก้าวของมึงคือชีวิตมึงทั้งนั้นเลย สงบนิ่งข้าวอีกให้กับยุง ให้ฮิวอะ เฮ้ยหรือแม่งอ้อมกูวะ
ระวังหลังเลย
เกิดอาการระแวง
เฮ้ยอยู่
เสีย
<laughs> เอาเกิดอาการระแวงฮะ
เสีย
ปอนเอาชุดกับปืน ตัวเปล่ากัน
แม็กมีกี่แม็ก
สัก5 แม็กหมด
ยังไม่มีเสียงปืนเลยนะครับผมตอนนี้
ไม่มีใครกล้ายิงปืนเนี่ย
ยี่กล้องผมอ่ะ ใช่กล้องลองแรงกับยา
ต้องลองแรง
ต้องไปโอเทอร์
ยาเอากี่อัน
10 อันพอเมื่อกี้ใช้ไปเท่าไหร่ไม่รู้
เฮ้ยพี่มันไปไหนแล้ววะ
อ้อมหลังนะว่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยอย่าปั่นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ผมมากระโดดลงไม่ได้
เอาชิบหายแล้วติดบั๊กอะ
บักแล้ว
มาแล้ว
บวกเลยเนี่ยติดบักแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอออกเขาใหม่ ออกขอใหม่ก่อนอยู่นิ่งไอ้สัตว์กู
ติดบักแล้ว
ที
บัก
เดียวล่วงเท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยจะเพิ่งกูบัก
ตอนนี้ได้ที่ครับ
โอ้โหฮิวเดินเข้าแล้วครับ อีก39จะถึงแล้วโอ้โหตายตายอย่างนี้
เอาออกมาแล้ว
ฮิวได้ที่เปลี่ยนที่นะครับได้โอกาสเปลี่ยนที่นะครับ
อะไรวะเฮ้ยผมบักไอ้เหี้ยที่โกงไม่เห็นตัวไม่กันด้วย
โอ้โหฮิวจอเลยเหรอเนี่ยโอ้โหจอเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยใค
ไม่กล้าไป
<laughs>
รจ่อเลยมา
แล้ว
ไอ้จ่อเลยมาไอ้หนุ่ม
15 วิมายิงซัดเลยเหรอ
เป็นไงพี่กูแตกอะ แต่ มาไอ้ที่ มึงกับกูจะไฟใช่ไหม
เอาละ
เออแม่งไม่เอาติดบั๊กเลยมัน
ฮิวได้โอกาสเปลี่ยนที่ครับฮิวได้โอกาสเปลี่ยนที่ครับโอ้โห
กะ 15 วิหมด 15 วิปุ๊บซัดเลยอ่ะ
พี่เมื่อกี้เห็นชัดจัดอะ เมื่อกี้นอนหมอบอยู่อะเห็นชัดจัด เยอะแม่งกระโดดออกไม่ได้สัตว์ งั้นยิงละ
มันจะได้หนึ่งแต้มนะมันจะได้หนึ่งแต้มในวันนี้นะครับ
ยี่กูจะติดลบไหมเนี่ย
ถ้าตายปุ๊บคะแนนลดเลยนะ อยู่จะได้1 คะแนนหรือเปล่าต้องรอดูอีก15 วินาทีนี้นะฮะ
หิวเอาตะไนจ่อหัวแล้วอ่ะเมื่อกี้
<laughs>
โผล่ปุ๊บ
โอ้อะไรวะ
โผล่ ผ่าน15 วิปุ๊บยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมบักอ่ะ
บักบนต้นไม้อ่ะ
ตัวกระจายนะตัวกระจายนะ
เออ นับเลยนับในใจเลย10 วิอ่ะนับในใจเลยอ่ะ
เริ่มระแวงเริ่มระแวง
นับในใจเลย10 วิอ่ะ
เออรับที่ก่อนเอิร์ธ
เอาพี่ พี่ไม่ต้องรับแล้วระดับนี้แล้ว
เอาละครับเอาละครับเอาไหม
เอาละครับเมื่อไหร่จะหมดครับเมื่อไหร่จะหมดเอาละบุกแล้วเอิร์ธบุกแล้ว
เอาละครับ
ว่าเมื่อกี้เห็นขา
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือ
ก็ไปไหนวะ
เอิร์ธยังไม่ยิงครับกลัวรู้ว่า safe zone ยังไม่หมด
ป่าพี่เล็กโดนยังไม่หมดอยู่แล้ว
อืม อ่ะพี่จะบอกให้ต้นนั้นอะต้นไม้ที่ฮิวอยู่อ่ะ
นะ
ต้นไม้ที่ฮิวอยู่ตอนแรกอ่ะ
ตอนไหนวะ
บอก
<laughs>
เฮ้ยไอ้ที่แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยผมเห็นมาร์คไม่เห็นใครเลย
รับดิ
แล้วพี่ไอ้ฮิวจะเพิ่งยิงกูนายสัตว์ ไอ้เหี้ยถ้ายิงกูตอนนี้นะ ไปโรงเรียนเลย ต้นหมายที่ฮิวอยู่ตอนแรก
เอาละทีเริ่ม มีการ
เอิร์ธอยากรู้อ่ะเอิร์ธไปโชว์ตัวแล้วมันจะยิง
เอ้า
เอออยู่ที่ว่ายิงโดนไม่โดนอ่ะเอิร์ธอยากรู้อ่ะ
ไม่ดิพี่ผมไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงเว้ย
เอาละครับอยู่ได้ที่นะครับที่ฮิวโคตรดีเลยครับตอนนี้เอิร์ธผมว่าเอิร์ธเสียเปรียบแล้วตอนนี้
แน่นอนฮะ
เอาละครับเอาละครับฉากนี้จะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเอิร์ธยังไม่เห็น
ไหนก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นละเอิร์ธอะ
อะไร
มุมไหนก็ไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้
<laughs>
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ฮิวเห็นอยู่ฝั่งเดียวอ่ะ ฮิวรู้จุดอยู่ฝั่งเดียว
ไอ้เหี้ยนี่มึงนอนหมอบอย่างเดียวเลยใช่ไหมสัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะ
คู่นี้มันเลยวะ คู่โยไอ้เอิร์ธมัน
โอ้พี่ปัดเอาแต่แอบ
แอบคุยคุยนี่อะไรเงี้ย ไอ้สัตว์ล็อกแอบไอ้ห่า มึงเอามาที่ต้นไอ้ห่าเอ้ย ที่มันดีกว่าพี่
เห็นกันหรือไม่ช็อตนี้ไม่เห็นนะครับผมช็อต
M107ด้วยเอิร์ธต้องยิง2 นัดตายแล้ว
เฮ้ยผมลูกเบิ้ล
ยิงนัดเดียวตายแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
ยูคุยมึงอะขยับต้นไม้มั่งไอ้ส้นตีน
จะบอกว่าไอฮิวขยับบ่อยมากเปลี่ยนต้นบ่อยมาก
อยู่จะไม่ซ้ำต้นเดิมอยู่แล้วนะ
อืม
ทำลูกเบิ้ลบ้างดีกว่า
อ่า
มึง เลย
อย่ายิงกู
มึงลองยิงอ่ะกูช้าด้วยไอ้เหี้ย มึงเห็นตัวมึงเมื่อไหร่มึงตายแน่ หาแม่งไม่เจอสักทีวะ
ผู้ชมหิวข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจบแบบนี้เดี๋ยวไปกลับไป safe zone ซื้อข้าวกิน
กินไม่ไหวแล้วอะ
โอ้พี่คนอื่นเขารอออกมาเลย
มึงทำลูกเบิ้ลดิ ไอ้เนี่ยเอาวิ่งแล้วเอากูวิ่งแล้วมาดิ
เออเออ ฮิวจะเห็นป่าวะ เอิร์ธวิ่งแล้วนะ เอ้ยเห็นแล้วเว้ยเออเออ
ยิงแล้วยิงแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโดนไหม โดนแล้ว
แตก แตก
เต็มหัวปิวเลย
แป๊บนึงตรงไหนวะพี่
หัวปิว
ไอคิววิ่งออกดิ
หัวปิว
ไม่
อะไรวะเอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้มันวิ่งไปไหวจังพี่
ตายป่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วออกมาเลยตายแล้ว
เฮ้ย
ไก่ไก่
ศูนย์นิ่งแล้วนะครับ
หัวแตกเลย
โอ้ร้องไก่เอ้าพี่มันไปฐานผมแล้วเหรอ
เออติดลบเลย
นานแล้วมันอ้อมไปตั้งนานแล้ว
สลับฝั่งกันเมื่อกี้
โอ้ย อะไรวะ หมดเลยแต้มกู
ตอนแรกแต้มมีจะเป็นตำรวจแล้วนะยิงพี่ รถแน่เลย
ลบไปสี่อ่ะลบไป
นั่น
เนี่ย
สาม อะไรวะตึกวิ่งไปหากระสุนนึกว่าอยู่ข้างบ้าน โอ้ย
เหี้ย
ไปกลับไปโซน
เหยียบหลุมศพโชว์เลยอ้าวเออ
มาเหยียบศพโชว์ด้วย
เออเออ
อย่า